สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์และก็ธนูนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสาม มามาดูกันดีกว่าค่ะ ชาวธาตุไฟอืมเดี๋ยวแป้งต้องใช้ไพ่สำหรับเล็กแล้วรู้สึกปวดข้อนิดหน่อยนะคะอ่ะโอเค ทีนี้มาดูกันค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ พยากรณ์ไพ่เมนของคุณค่ะไพ่พลังงานของคุณคืออะไรไพ่พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะจ๊ะ Page of Swords ค่ะ อืม มันเป็นความสัมพันธ์อย่างนี้ พลังงานของคุณน่ะ มันมีคำหนึ่งขึ้นมาว่าคุณน่ะใช้ คุณใช้พิจคุณใช้วิจารณญาณในการมองความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณใช้วิจารณญาณ คุณเริ่มใช้วิจารณญาณในการมองความสัมพันธ์ตรงนี้มากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีการคุยกันแบบซ่อนเร้นลับๆก็มีนะคะ เออ ขออนุญาตกินน้ำหน่อยนะ อืม ขออภัยค่ะ อืม คุณได้พิจารณาความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ คุณใช้วิจารณญาณในการพิจารณาความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันมีคำหนึ่งขึ้นมาว่าคุณมีความรู้สึกลึกๆว่าอยากจะเสี่ยงกับมันเหมือนกันนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณเป็นยังไงกันบ้าง ชาวธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนูค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่ The High High Priestess เห็นปะความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันแค่สองคนไม่มีใครรู้ปะนะคะ The Empress ค่ะ แล้วก็ Ace of Swords นั่นไง ไพ่หนึ่งดาบนะ ถ้าปรากฏในการอ่านเลยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ารักกันชอบกันแต่ยังแต่ยังไม่อยากผูกมัดนะคะ คุณเจออะไรอีก ตอนนี้ภาวะตอนนี้เขาน่าจะรู้สึกชอบคุณนะ รู้สึกดีกับคุณนะ King of Cup นะคะ บางคนได้เจอสายเปย์เหรอ เฮ้ย Ace of Cup หนึ่งถ้วย คุณธาตุไฟมีคนที่คุณรักที่เขารักคุณจริงๆเข้ามาตอนนี้นะ อือฮึเขาชอบคุณจริงๆนะคะ เนี่ยชาวธาตุไฟ เขารักคุณและเขาชอบคุณจริงๆ ทั้งหนึ่งถ้วย ทั้งไพ่หนึ่งถ้วย ทั้งไพ่คิงครับ คุณเจอสายเปย์เหรอ ชาวธาตุไฟ โอ้ยแปลว่าพลังงานของคนที่เพิ่งได้เจอได้คบมา มาก่อนเลยเนี่ย พลังงานของคนนั้นมาก่อนนะคะ อือฮึแต่ว่ามันเป็นไพ่ที่ขึ้นว่าคุณใช้วิจารณญาณในการมองความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ อือฮึขอดูสถานการณ์อื่นบ้างสิ มีอะไรอีกไหมคะ สถานการณ์อื่นของชาวธาตุไฟค่ะ The World ค่ะ อ๋อ แปดถ้วย โอเค เข้าใจแล้ว เอ่อ ห้าดาบ มาเล่าให้ฟังกับสถานการณ์อื่นที่คุณเป็นกันนะนะ มีสถานการณ์ที่คุณรอ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบอยู่กันมานานอยู่คุยกันมาสักพักแล้วแหละ แล้วคุณก็ยังรอ คุณยังยังเอ่อคุณยังจะรออยู่ คุณยังจะรอความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ บางคนอยู่ไกลกันอยู่หรืออยู่ไกลกันด้วย แล้วตอนนี้สถานการณ์ก็เข้าใจแหละโควิดหรืออะไรต่างๆด้วยนะคะไพ่ The World บอกว่าคุณอยู่ไกลกัน มันทำให้ความมันทำให้คุณ คุณเริ่มมาพิจารณากับตัวเองว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันใช่เหรอ มันใช่เวลาที่ต้องเดินหน้าต่อหรือ หืมมันเป็นภาวะที่แบบ ตัวคุณเริ่มพิจารณาตัวเองกับแล้วก็เริ่มพิจารณากับความสัมพันธ์เนี้ยว่าจะไปต่อดีไหมหรือจะเปิดโอกาสให้ใครคนอื่นอีกดีนะคะอืม เนี่ย six เออไม่เออใช่ six of swords นะคะก็คือไพ่หกดาบเนี่ยมันเป็นภาวะของการที่คุณอยากจะออกไปหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่าแล้วนะคะ ไม่อยากจะรอแล้วแต่อีกใจคุณก็มีความรู้สึกว่ายังห่วงหน้าพะวงหลังกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะอือฮึ มันทายได้ว่าตัวคุณเองก็มีรักที่เป็นรักจริงๆให้กับคนนี้เช่นเดียวกันนะคะชาวธาตุไฟทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะอือฮึแต่อีกกรณีหนึ่งที่มาเลยนะมีคนชอบคุณจริงๆและโอเคกับคุณจริงๆแต่คุณพิจารณาก่อนยังไม่อยากจะตกลงปรงใจเพราะอาจจะแบบว่ามีกำแพงในตัวเองและกลัวเจ็บด้วยนะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้แบบ หยุดก่อนพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อือฮึ บางคนน่ะคุณเองยอมรับกับสถานการณ์นี้ด้วยนะกับการที่แบบจะชอบกันจะรักกันก็ได้แต่ให้อิสระแก่กัน อย่างที่บอกว่าคุณน่ะลุกขึ้นมาพิจารณาอะไรบางอย่างในตัวเองเหมือนคุณได้รู้คำตอบในตัวเองว่าจริงๆต้องการอะไรด้วยแหละชาวธาตุไฟบางท่านนะคะ อืม ทีนี้มาดูกันต่อว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวธาตุไฟค่ะ King of Swords Queen King of Swords Queen of Swords ไม่มี สามดาบเอ้ยอ่าใช่เข้าใจแล้ว The Strength ค่ะ The Strength The Strength โอเค Knight of Swords ความสัมพันธ์นี้มีความเป็นส่วนเกินจริงนะโอ้ยธนูบางท่านคุณมี แหมมันมีภาวะสลับกันจริงๆด้วย เอางี้มันต้องบอกเฮ้ยแป้งรู้สึกถึงสองกรณีเลยกรณีแรกค่ะ ชาวธาตุไฟคุณมีคนของคุณอยู่แล้วหรือเปล่านะเนี่ยเพราะว่าคนนี้เขาเสียใจสามดาบนะคะ เขาเสียใจนะ อย่างที่บอกว่า จะแยกไงดีเนี่ย เอาสิ่งที่แป้งเห็นแล้วกันนะ สิ่งที่แป้งอ่านตามไพ่อะที่เห็นเอาเอาตามไพ่แล้วกันอะประมาณนี้นะคะ คือกรณีที่หนึ่งก็คือว่า เขาเสียใจกับสถานการณ์ที่ต้องมีหลายๆคน นะคะ แล้วถ้าเขาหายไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะ เขารู้สึกไงกับคุณ เขารู้สึกรักคุณจริงๆนะ ชอบคุณจริงๆ รู้สึกดีกับคุณจริงๆ แล้วแต่ status ของใครนะคะ บอกไว้เลยมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวมันดวงทั่วไป เอ่อ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคนโสดก็ได้คุณธาตุไฟ หรือตัวคุณเองจะเป็นคนมีแฟนอยู่แล้ว แล้วตัวคนนี้ยังไม่มีแฟน คนที่คุยกับคุณนะคะ สลับกันได้ อืม ตอนนี้เขาอาจจะมีภาวะที่นิ่งกับคุณหรือเปล่าหยิ่งกับคุณหรือเปล่า ดูไม่แสดงออก ดูหลั่นล้า ว่าแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูแบบไม่ได้สนใจใยดีอะไร แต่เขาคิดนะ เขาเสียใจไม่งั้นไพ่สามดาบไม่ขึ้นมาหรอกนะคะ แล้วดันเป็นไพ่อัศวินถือดาบอีก เหมือน เหมือน เหมือนเขารู้อะถ้าชาวส่องมา ถ้าเกิด ถ้าเกิดธาตุไฟเป็นฝ่ายกระทำเขาอะนะ อืม แต่อย่างที่บอกอะแป้งบอกทุกครั้งในการอ่านไพ่ ทุกธาตุ ทุกราศี มีสอง มีสอง category เสมอ มีสองประเภทเสมอนะจ๊ะ อืม อืม เขารู้ว่าตัวเองเป็นส่วนเกิน หรือเขารู้อยู่แก่ใจก็ได้ว่าคุณเป็นส่วนเกินและเข้าใจ แต่ก็จะพยายามนิ่งไป เพื่อที่จะให้สถานการณ์นี้มันหยุดนิ่ง ไม่อยากเอาเปรียบคุณมากกว่านี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ พยายามอ่านให้ครอบคลุมนะ อ่ะ มาดูกันต่อเลยดีกว่าจ้ะ แนวโน้มค่ะของชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนูค่ะ Knight of Cups แปดเหรียญ อืม The Moon ค่ะ กับ The Star โอเค มันยังยังมีความหวังใน มันยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าคุณถามว่าจะมีความหวังไหม มีค่ะ Queen of Cups มันจะมีความหวัง Knight of Cups กับ Queen of Cups มันช่างต่างเลเวลกันเหลือเกินคุณกับเขานะคะ บางคนอ่ะคุณคบกับคนที่เขามีวุฒิภาวะด้อยกว่าคุณ หรืออายุน้อยกว่าคุณ หรือตำแหน่งหน้าที่การงานน้อยกว่าคุณ คุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่กว่าเขาก็เป็นได้ ไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเป็นใครก็แล้วแต่นะคะอ่ะฮะ มันมีความหวังในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าบางคนบางคู่คุณอาจจะมีการเลิกลาหรือว่าไม่เข้าใจกันหายกันไปแล้ว เดี๋ยวจะมี message อะไรบางอย่างส่งมาถึงคุณ ตัวเขาเองนั่นแหละค่ะจะส่ง message หรือว่าส่งปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง หรือจะเป็นการที่ให้เพื่อนนำสารมาให้โหแป้งก็พูดซะโบราณ ให้เพื่อนนำข่าวมาบอกอะไรอย่างเงี้ย มาบอกคุณมาคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เช่นเดียวกันนะคะ อือหือ อืม มันยังถูกดำเนินการต่อแหละความสัมพันธ์นี้มันยังมีการดำเนินการต่อไปจากความสัมพันธ์นี้แต่เหมือนกับว่าเขาจะให้ใจคุณทีละนิดทีละนิดอะค่ะ อ่ะฮะ แหละแต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็มีมันมันมีมันมีภาวะที่เกิดขึ้นได้ก็คือว่าตัวคุณเองก็จะแบบ พอใจที่จะรับความรู้สึกเขาทีละนิดเหมือนกันไม่อยากให้เขาต้องมารีบหรืออะไรเพราะเราเองก็ไม่อยากจะเจ็บมากต้องการจะโปรเทคตัวเองเหมือนกันนะคะ อ่ะประมาณนี้แหละนะจ๊ะทีนี้มาดูว่าคนแบบไหนค่ะชาวธาตุไฟจะเข้ามาหาคุณบ้าง นะคะ อืมชาวธาตุไฟคุณโดนหลอกด้วยบางคนอ่ะบางกรณีก่อนหน้านี้นะ อืม แต่นี่เป็นดวงบางคนเท่านั้นเป็นพลังงานบางคนมาหลอกคุณในระยะสั้นไม่ได้มาหลอกไม่ได้หลอกนานแล้วอะนะคะ อ่ะประมาณนี้ทีนี้มาดูกันต่อว่าใครจะเข้ามาหาคุณค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในช่วงนี้บ้าง Page of Pentacles อ่ะเป็นความรักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเริ่มต้น The Chariot อือฮึเป็นความรักแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเริ่มต้นเขาจะเข้ามาแบบรวดเร็วแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ อ่ะฮะมีโอกาสที่จะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณนะคะ อือฮึ The Sun เข้ามาอย่างเร็วมากเข้ามาอย่างเร็วมากทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะเป็นความสุขเล็กๆมีสีชมพูมาแต้มที่ใจนะคะ มีความรู้สึกว่าจะมีสีชมพูมาแต้มที่ใจ นะคะอือฮึ บางคนคุณอาจจะปิ๊งกับ กับเอ่อ ไลน์แมน คนส่งของ ไลน์แมน หรือว่า Grab ก็ได้นะคะ Grab Grab <laughs> จริงๆอ่ะเออมีบางท่าน อ่ะทีนี้มาดูกันดีกว่าค่ะขอคำแนะนำคนโสดใบหนึ่งละจ๊ะ คนโสดใบหนึ่งของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ คนโสดชาวธาตุไฟหนึ่งใบ Be strong you are strong than ค่ะ สี่ถ้วยโอ้ยไม่ต้องสนใจใครทั้งสิ้นคนโสด อืม สี่ถ้วย อะไรไปก็เท่านั้นไปถูปิดตาไปก่อนสตรองเข้มแข็งไปก่อนใช้ชีวิตไปก่อนนะคะคำแนะนำเพราะช่วงนี้มีเหมือนมีคนมาวุ่นวายคุณทำไมไม่นั่นไม่นี่ทำไมไม่อย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมฉะนั้นไม่เป็นไรคุณอยู่นิ่งๆไปก่อนเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองว่าจะมีเมื่อไหร่ก็มีเมื่อนั้นตอนนี้ไม่อยากมีก็คือไม่ต้องมีนะคะทีนี้มาดูกัน สถานการณ์ไม่ชัดเจนค่ะ Guardian ค่ะนั่นเห็นไหมล่ะความสัมพันธ์ยังดำเนินต่อจริงๆ Page of Cup ไพ่บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องประหลาดใจเกิดขึ้นกับคนที่คุยไม่ชัดเจนประหลาดใจในทางที่ดีนะ positive นะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรต่างๆยังคุ้มครองหัวใจพวกคุณหรือความรู้สึกดีๆที่พวกคุณยังมีต่อกันอยู่มันจะถูกดำเนินการต่อไปความสัมพันธ์นี้มันยังจะคบหาดูใจกันไปต่อได้ ใช่ไหมอ่าใช่ The Emperor The Emperor เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ยังอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ อืม แต่ก็มาดูกันนะ ว่าใครจะเป็นควบคุม แต่จะมีหนึ่งในนั้นที่เป็นคนควบคุมความสัมพันธ์ ไม่เป็นไม่คุณก็เขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะกับ คนมีคู่ชาวธาตุไฟค่ะ เป็นยังไงกันบ้างจ้า ใบเดียวพอจ้า Finish ค่ะ The situation will be handled in fair and the judgment ทุกอย่างจะถูกจัดการ ทุกอย่างจะถูกจัดการ Ace of Pentacles พวกคุณคุยกันเรื่องของผลประโยชน์ให้มากดีกว่า คุณอยู่ในภาวะทุกข์กันเหรอ คุณมีคู่ โหจริงด้วยเก้าดาบ เก้าดาบแปดดาบไปไหนไม่ได้เลยนะคะ นี่ดูไพ่ดิ เนี่ย เห็นไหม อยู่ในภาวะทุกข์ แต่เดี๋ยวไพ่บอกว่าสถานการณ์เออโหสี่ดาบ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบ เนี่ย เอิม คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ทุกข์กันอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็รอให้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 จักรวาลเป็นตัวตัดสินชี้ชี้ชะตาไปเลย แต่ไพ่บอกว่าทุกอย่างถูกจัดการยุติธรรมที่สุด ขอคำแนะนำดิ ขอคำแนะนำขอคำแนะนำค่ะไพ่ สองดาบมันแนะนำทำอะไรไม่ได้อยู่ดี นะคะ นอกจากว่าคุณต้องหาความสุขของตัวเองทำจิตใจตัวเองให้มันเข้มแข็งและแข็งแกร่ง เพื่อรอให้สถานการณ์นี้มันจบไปเองว้าว และสุดท้ายก็จะเป็นสิบถ้วยโอเคนะ เนี่ย สุดท้ายแล้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม จะดีเหมือนเดิมได้ พวกคุณมีปัญหาอะไรกันเนี่ย ขอดูหน่อยสิ The Devil โอเค Passion ของบางคนมันหมดกันไป จริงด้วย Two of Cups Passion บางคนมันหมดนะคะ อืม ไม่พูดความรู้สึกจริงๆต่อกันเหรอเนี่ย เนี่ยชอบ เนี่ย เนี่ย อ่ะ พอมากกว่านี้แหละนะคะ ไม่พูดความรู้สึกจริงๆต่อกันไป อืม เก็บไว้ในใจ พูดแต่เรื่องแรงๆเหรอ อืม อ่ะ เป็นว่าประมาณนี้นิ่งไว้ก่อน นะคะ นิ่งไว้ก่อน อือฮึ ไปหาพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองก่อน เพื่อให้ตัวเองสงบ นะคะ หาพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองให้ตัวเองสงบ อย่าเพิ่งไปงัดข้อกันในช่วงนี้ แล้วสถานการณ์ทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะนะ มันจะ มันจะโอเค มันจะโอเคได้เหมือนเดิม แต่ก็ไม่ได้ใช่ทุกคู่ไปนะ เพราะว่าดูโดยพลังงานโดยรวมตั้งแต่ไพ่ขึ้นมาเนี่ย โห มันมีเรื่องที่การหวงแหการหึงหวงการระหวาดระแวงมีบุคคลที่สามอะไรเข้ามามีการวุ่นวายหลายๆเรื่องนะคะชาวธาตุไฟนะโอเคประมาณนี้จ้ะประมาณนี้แล้วกันนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างถ้าแอดไลน์มาไม่เจอนะจ๊ะโอเคค่ะวันนี้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามแหละอ่ะทีนี้ก็เม้นกันด้วยความสุภาพค่ะแป้งไปแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกที episode หน้านะคะในปักหน้าโอเควันนี้โชคดีสวัสดีค่ะ